สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องรวิวรกันอีกแล้วนะคะ วันนี้รวิวรมาพร้อมกับนิยายเสียงเรื่อง รับจ้างเป็นตัวร้ายไม่ง่ายนะ เรื่องราวของเสี่ยวหลี เด็กหนุ่มนักดนตรีบ้านนอกที่ต้องรับจ้างมาเป็นชายาของชินอ๋องผู้ทรงอำนาจ เพื่อช่วยกำจัดเหล่าชายาและอนุชายาของท่านอ๋อง งานนี้เสี่ยวหลีจะรับมือกับบรรดาสาวๆชายาและอนุชายาของชินอ๋อง รวมถึงฮองเฮาได้อย่างไร ไปเอาใจช่วยเขาได้ในเรื่องค่ะ หมายเหตุ นิยายเรื่องนี้จะให้ฟังฟรีจนจบ และเมื่อลงจบแล้วจะทยอยลบคลิปออก หากท่านใดต้องการฟังฉบับเต็ม หรืออ่านฉบับเต็ม สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ Meb Market ค่ะ
บทที่ 8 สายของวันรุ่งขึ้น องค์ชายรองเฉินฉี มองแววตาสับสนงุนงง ระคนอับอาย ที่ปรากฏในดวงตาคู่งามของเสี่ยวหลี แล้วเอ่ยเสียงนุ่มนวลปลอบโยนว่า เจ้าเป็นยังไงบ้าง เจ็บตรงนั้นหรือไม่ พลางเอื้อมมือจะแตะไหล่บอบบาง แต่เสี่ยวหลีขยับตัวหนี ก้มหน้าพึมพำเสียงเบา ข้าทำเรื่องขายหน้ายิ่งนัก ไม่มีอะไรต้องขายหน้า องค์ชายรองเอ่ยปลอบเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะเป็นเรื่องปกติธรรมดาของบุรุษที่กำลังถึงวัยเติบใหญ่เท่านั้น จริงเหรอ เสี่ยวหลีเหลือบสายตามองอีกฝ่ายแวบหนึ่ง จริงสิ ตอนข้าอายุเท่าเจ้าก็เป็นแบบนี้แหละ ข้าถึงรู้และช่วยเหลือเจ้าได้ยังไงล่ะ องค์ชายรองปะเหลาะ แต่ข้ารู้สึกอายท่าน เสี่ยวหลีถอนหายใจเฮือกใหญ่ ที่จริงเรื่องอย่างนี้พวกเราไม่จำเป็นจะต้องอายซึ่งกันและกัน เพราะพวกเราเป็นสามีภรรยากันอยู่แล้ว องค์ชายรองเกลี้ยกล่อม ปลอมๆเด็กหนุ่มเอ่ยเสียงเบาทว่าเวลานี้กลายเป็นจริงแล้ว คู่สนทนาแย้ง ที่จริงก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร เจ้าก็เปลี่ยนจากพระชายาปลอมๆมาเป็นพระชายาจริง ส่วนข้าจะเผาสัญญาขายตัวของเจ้าทิ้งเสีย เสี่ยวหลีนิ่ง ไม่ตอบอะไร แต่ในใจคิด ตนเคยเกิดความรู้สึกคล้ายๆกับอย่างนี้มาแล้ว ครั้งหนึ่ง เมื่อไม่นานมานี้แต่ไม่ได้รุนแรงเท่านี้เพียงแค่ฝันว่าได้สัมผัสเรือนร่างของสตรีสาวนางหนึ่ง ที่ตนก็ไม่รู้จักว่าเป็นใคร เพราะความฝันเลือนรางมาก และลงท้ายด้วยการทำให้เป้ากางเกงนอนเปื้อน ซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกอายแทบแย่ เพราะอายุน้องชายคนเล็กที่นอนด้วยกันทักว่า พี่สามฉี่รดกางเกงเหรอ ทว่าเมื่อคืนถึงตนจะมึนงง แต่ทุกสัมผัสเร่าร้อนดุดันซาบซ่าน มันสมจริงกว่าความฝันครานั้นนับพันเท่าจนเด็กหนุ่มรู้สึกปวดเมื่อยไปทั้งเนื้อทั้งตัว แถมตรงนั้นยังปวดระบมด้วย สีหน้าของเจ้าดูเซียวๆ องค์ชายรองเอ่ย พลางเอื้อมมือจะแตะหน้าผากมนของร่างบอบบางที่นั่งอยู่บนเตียงนอนด้วยกัน แต่เสี่ยวหลีเบี่ยงศีรษะหลบ ข้าไม่เป็นไร เพียงแค่มึนศีรษะนิดหน่อยเท่านั้น เช่นนั้น ต้องรีบกินข้าวกินยา เอ่ยแล้วส่งเสียงเรียกขันทีคนสนิทหงปังขอรับเสียงขานรับดังที่หน้าประตูห้องจากนั้นหงปังก็เปิดประตูเดินนำเข้ามามีบ่าวชายสองคนก็ยกถาดอาหารตามเข้ามาเหมือนรอท่าอยู่อาหารเช้านี้เป็นข้าวต้มหมูสับขอรับหงปังเอ่ยด้วยสีหน้ายิ้มกลิ่มอีกประเดี๋ยวพระชายากินข้าวต้มเสร็จก็ดื่มยาลดไข้ได้เลยขอรับเสี่ยวหลีฟังแล้วรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องยังไงก็ไม่รู้ ข้าป้อนเจ้าองค์ชายรองรับชามข้าวต้มมาทำท่าจะป้อนเขาจริงๆไม่ต้องข้ากินเองได้พอเสี่ยวหลีปฏิเสธปุ๊บบ่าวคนหนึ่งก็ยกโต๊ะเล็กๆขึ้นมาตั้งบนเตียงปั๊บ บ่าวอีกคนก็ยกชามข้าวต้มมาตั้งบนโต๊ะเล็กทันทีเสี่ยวหลีจึงตักข้าวต้มกินเองด้วยสีหน้าครุ่นคิดแววตาสับสนงุนงงองค์ชายรองก็กินข้าวต้มของตนเองไปพลางคิดในใจไปพลางเห็นเสี่ยวหลีตัวเล็กๆน่ารักอย่างเงี้ยเวลาของขึ้นเรี่ยวแรงใช่ย่อย หากเขาตัวเท่าๆกันกับเสี่ยวหลีและไม่ได้ฝึกวรยุทธ์ยังไม่แน่ว่าจะจับเสี่ยวหลีกดได้ดีไม่ดีอาจจะเป็นฝ่ายถูกจับกด หลังจากดื่มยาแก้ไข้ที่หงปังจัดเตรียมไว้ให้เพียงครู่เดียวเสี่ยวหลีก็ ง่วงงุนและผล็อยหลับไปพอตื่นขึ้นมาอีกครั้งเป็นเวลาใกล้เที่ยงสติของเสี่ยวหลีแจ่มใสเป็นปกติแล้วแต่ร่างกายยังอ่อนเพลียเล็กน้อยองค์ชายรองเฉินฉีกุลีกุจอช่วยปรนนิบัติเขาให้อาบน้ำอุ่นซึ่งเสี่ยวหลีก็พยายามปฏิเสธทว่าองค์ชายรองมีลูกตื้อที่ขนมาใช้ราวกับว่าไม่มีวันใช้หมดสิ้นเสี่ยวหลีพ่ายแพ้แก่ความหน้าด้านหน้าทนของอีกฝ่ายจึงจำต้องปล่อยเลยตามเลยให้เขาปรนนิบัติตามใจชอบหมายเหตุของหวานเมื่อคืนนั้นถูกหงปังวางยาเอ็กซ์แล้ว พอยาออกฤทธิ์องค์ชายรองก็เข้าห้องมาจับน้องหลีกด พอวันรุ่งขึ้นน้องหลีจึงยังมึนๆงงๆอยู่ สำหรับองค์ชายรองนั้นการได้สัมผัสเรือนร่างเปลือยเปล่าขาวผ่องผิวเรียบลื่นละมุนมือของเด็กหนุ่มที่นั่งหันหลังให้ในอ่างอาบน้ำตรงหน้าทำให้เขาคิดถึงรสสวาทของเมื่อคืนที่ช่างหอมหวานจนน้ำลายแทบจะไหลต้องกลืนลงคอหลายอึกเขารู้สึกหวงแหนร่างบอบบางตรงหน้าอย่างมากถึงขั้นคลั่งไคล้หลงไหล เสร็จจากอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าองค์ชายรองก็ประคองเสี่ยวหลีราวกับไข่ในหินมานั่งที่เก้าอี้ที่โต๊ะซึ่งตั้งอาหารกลางวันไว้มากมายหลากหลายชนิดตัวองค์ชายรองเองก็นั่งลงเคียงข้างแล้วหยิบตะเกียบคีบเนื้อปลานึ่งขิงตรงที่ไม่มีก้างมาป้อนถึงปากของเด็กหนุ่มแต่เสี่ยวหลีไม่ยอมอ้าปากซ้ำยังมองอีกฝ่ายอย่างเคืองๆองค์ชายรองจึงวางตะเกียบลงส่งเสียงว่าอ๋อข้าลืมไปแล้วควักกระดาษที่พับไว้เรียบร้อยแผ่นหนึ่งออกจากอกเสื้อยื่นมาให้เสี่ยวหลี เด็กหนุ่มรับไปเปิดออกดูมันคือสัญญาขายตัว5 ปีของเขาข้าคืนให้เจ้าองค์ชายรองกล่าวเจ้าจะเก็บไว้หรือทำลายทิ้งยังไงก็ได้เสี่ยวหลีไม่พูดอะไรพับสัญญาฉบับนั้นแล้วเก็บไว้ในอกเสื้อตั้งใจว่าอีกประเดี๋ยวจะเผาทิ้งแต่ ข้าขอบอกกล่าวท่านให้ชัดเจนเสี่ยวหลีเอ่ยขึ้นข้าจะทำงานให้ท่านให้ครบตามสัญญาแต่ไม่ได้หมายความว่าข้าจะต้องมีสัมพันธ์สวาทกับท่านเหมือนเมื่อคืนอีกนะ ข้ารู้ข้ารู้องค์ชายรองรับคำเสียงสุภาพข้าเชื่อใจเจ้าเหมือนดังเชื่อใจตัวเอง ว่าเจ้าจะทำงานให้ข้าอย่างตั้งอกตั้งใจจนงานสำเร็จเสร็จสิ้นด้วยดีดังนั้นข้าจึงขอมอบเงินรางวัลให้กับเจ้าก่อนว่าแล้วก็ควักตั๋วเงินยื่นส่งให้เสี่ยวหลีอีกจำนวนหนึ่งเด็กหนุ่มรับไปดูมันคือตั๋วเงิน10ฉบับแต่ละฉบับมีค่า 10,000 ตำลึงเงินรวมเป็นเงิน 10,000 ตำลึงเงินขณะที่เสี่ยวหลีกำลัง ลังเลตัดสินใจไม่ถูกว่าสมควรจะรับดีหรือไม่หงปังก็เข้ามาน้อมคำนับรายงานว่าน้อมเรียนองค์ชายสตรีอ้วนนางนั้นตามมาอาละวาดที่หน้าโรงพักแรมขอรับ นางหมูตอนองค์ชายรองเฉินฉีเอ่ยด้วยน้ำเสียงไม่ชอบใจนัก คุณหนูเฟยเฟยเสี่ยวหลีอุทานเบาๆนึกเวทนาอีกฝ่ายนางเป็นสตรีถึงแม้จะไม่ได้บอบบางแต่ว่าก็ไม่เคยออกจากบ้านมาไกลถึงขนาดนี้นี่จะต้องเดินทางลำบากไม่น้อยเป็นแน่ จะยังไงคุณหนูเฟยเฟยก็เป็นสหายกับเสี่ยวหลีมาตั้งแต่เด็ก มีของอร่อยก็มาแบ่งให้กินเขาต้องทำงานนางก็มาช่วยทำงานไม่ได้นึกรังเกียจแม้แต่น้อยนับเป็นสหายที่ดียิ่ง องค์ชายรองจึงวางตะเกียบในมือลง ข้าจะไปดูนางซะหน่อยแล้วออกจากห้องพักเดินลงบันไดไปชั้นล่างข้าไปด้วยเสี่ยวหลีรีบยัดตั๋วเงินทั้งหมดเข้าไปในอกเสื้ออย่างลวกๆแล้วตามไปติดๆองค์ชายรองเฉินฉีสั่งให้หงปังไปหิ้วตัวคุณหนูเฟยเฟยเข้ามาที่ห้องโถงชั้นล่างของโรงพักแรมเพื่อไม่ให้ฝูงชนมามุงดูแล้วเอาไปลือต่างๆนานาซ่งเฟยเฟยถูกหิ้วมาวางให้คุกเข่าอยู่บนพื้นต่อหน้าองค์ชายรองกับเสี่ยวหลีที่นั่งอยู่บนเก้าอี้เคียงข้างกัน พอเห็นเสี่ยวหลีนางก็จะถลามาหาแต่ขยับตัวไม่ได้เพราะถูกองครักษ์นายหนึ่งกดไหล่เอาไว้ส่วนอาเจียวนั้นคุกเข่าตัวสั่นงันงกอยู่ข้างๆคุณหนูเฟยเฟย นางหมูตอนองค์ชายรองเอ่ยยังไม่จบประโยคดีก็ถูกเสี่ยวหลีแย้งขึ้นกลางคันว่าองค์ชายได้โปรด อย่ากล่าวดูหมิ่นเหยียดหยามคุณหนูเฟยเฟยเพราะนางเป็นสหายที่ดีที่สุดของข้าได้องค์ชายรองรับคำเสียงนุ่มนวลแล้วหันไปเอ่ยกับคุณหนูเฟยเฟยเสียงเรียบๆว่าเจ้าตามมาทำไม คุณหนูเฟยเฟยร้องไห้โฮ ฮ่าฮ่า ข้าไม่ได้เห็นหน้าเสี่ยวหลีข้ากินไม่ได้ข้านอนไม่หลับ องค์ชายรองมองสภาพของนางซึ่งออกจะมอมแมมผมเผ้ายุ่งเหยิงกระเซาะกระเซิงแล้วคาดว่านางต้องเดินทางติดตามมาอย่างยากลำบากมากเขาครุ่นคิดนิดนึงแล้วเรียกหงปังขอรับ คนถูกเรียกน้อมกายรับคำเจ้าพาพระชายาขึ้นห้องไปกินอาหารก่อนรอนานนักไม่ดีต่อสุขภาพของพระชายาส่วนข้ามีเรื่องจะสนทนากับเฟยเฟยสักเล็กน้อยขอรับหงปังรับคำสั่งแล้วเข้ามาประคองแขนให้เสี่ยวหลีลุกขึ้น แม้มองดูเหมือนประคองแต่ความเป็นจริงหงปังแทบจะหิ้วเสี่ยวหลีขึ้นทั้งร่างพาไปขึ้นบันไดเสี่ยวหลีหันมาเอ่ยกับองค์ชายรองท่านอย่าได้ทำร้ายนางนะได้องค์ชายรองรับปากในขณะที่เสี่ยวหลีถูกหงปังพาตัวกลับขึ้นห้องนอนที่ชั้นบนแล้วพาไปนั่งที่โต๊ะอาหารที่ตั้งอาหารหลากหลายชนิดไว้แล้วเสี่ยวหลีเม้มปากอย่างขัดใจก่อนจะเอ่ยกับหงปังว่าเจ้าออกไปได้ละข้ากินอาหารเองได้หงปังยังยืนสงบนิ่งเสี่ยวหลีจึงตวาดว่าข้าสั่งให้เจ้าออกไปหงปังเห็นอีกฝ่ายอารมณ์ไม่สู้ดีจึงน้อมคำนับกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่าพระชายาโปรดให้บ่าวอยู่ปรนนิบัติเถิดขอรับ ไม่ต้องเสี่ยวหลีสวนทันควันข้าสั่งให้เจ้าออกไปเดี๋ยวนี้ขอรับหงปังน้อมคำนับบ่าวจะออกไปเชิญพระชายากินอาหารเถิดขอรับแล้วหงปังก็น้อมคำนับอีกครั้ง ก่อนจะหันกายเดินออกจากห้องไปและปิดประตูเอาไว้ตามเดิมที่ชั้นล่างของโรงพักแรมองค์ชายรองให้องครักษ์นำเฟยเฟยและอาเจียวไปยังห้องที่เป็นส่วนตัวห้องหนึ่งให้ทหารเฝ้าประตูเอาไว้เจ้าออกจากบ้านมาเช่นเนี้ยบิดาของเจ้าไม่ว่าหรือองค์ชายรองถามเฟยเฟยท่านพ่อไม่รู้ข้าแอบหนีออกมาเฟยเฟยตอบเสียงอ่อยๆเจ้าเดินทางมาไกลขนาดเนี้ยคงลำบากแย่เฟยเฟยพยักหน้ายอมรับเอาอย่างนี้ดีหรือไม่ข้าจะให้องครักษ์ไปส่งเจ้ากลับบ้านอย่างปลอดภัย ข้าไม่อยากกลับบ้านข้าอยากอยู่กับเสี่ยวหลีเฟยเฟยเอ่ยอย่างเด็ดเดี่ยวมั่นคง
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของรวิวรทั้งทาง YouTube และ TikTok เอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆด้วยนะคะ